สวัสดีครับ เรามาทำความรู้จัก เสาไฟฟ้าแรงสูงนะครับ ของงาน หนึ่งร้อยสิบห้า เค วี สำหรับเสา ไฟฟ้าแรงสูงนะครับ สำหรับเสาต้นนี้นะครับก็คือเป็นเสาชนิด มี ground plate ในเสานะครับ แบบหัวเสาก็คือ SD-TG สาม นะครับ เอส ดี ก็คือย่อมาจากวงจรเดี่ยวนะครับ สายไฟฟ้า สายคู่นะครับ ที จี สาม ก็คือ ชนิดของหัวเสานะครับ เสาไฟฟ้าแรงสูง ความยาว ยี่สิบสอง เมตรนะครับ พื้นที่หน้าตัดนะครับ ความกว้าง ส่วนที่ใหญ่ที่สุดก็คือ สี่สิบสี่คูณสี่สิบสี่ นะครับ หน่วยเป็นเซนติเมตร ส่วนด้านบนของเสาก็ ยี่สิบห้าคูณยี่สิบห้า หน่วยเป็นเซนติเมตรเหมือนกันนะครับ ก็ ก่อนอื่นเราไปดูรายละเอียดอื่นๆนะครับ ครับ นี่ก็จะเป็น สีที่พ่น บนเสานะครับ ก็ จะมีด้วยกันอยู่ สามแถวนะครับ แถวด้านบนสุดนะครับ ก็จะเห็นว่า ซี อาร์ ขีด ซี อาร์ บี นะครับ ก็หมายถึง สถานีไฟฟ้าถึงสถานีไฟฟ้านะครับ ซี อาร์ ก็คือ สถานีไฟฟ้าเชียงรายนะครับ ถึง ซี อาร์ บี ก็คือสถานีไฟฟ้า เชียงรายสองนะครับ ส่วนบรรทัดที่สองนะครับ ที่เขียนว่า ที จี ขีดสาม นะครับ ก็คือ ชนิดของหัวเสานะครับ บรรทัดสุดท้ายนะครับ ที่ เป็นเลขหกนะครับ ทับ สองหนึ่งนะครับ ก็ จะ บอกพิกัดของเสาต้นนี้นะครับ ก็คือหกก็คือกมที่หกนะครับ ทับสองหนึ่งก็คือต้นที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ โดย นับจาก สถานีนะครับ กมที่ศูนย์นะครับ วัสดุต่อไปนะครับ ก็จะเป็น เหล็กรางน้ำนะครับ หรือว่าคอนนะครับ ใช้ขนาดเดียวกันทั้งหมดนะครับ ก็คือ ขนาดหนึ่งร้อยนะครับ ยาวสองเมตรยี่สิบห้านะครับ ทั้งสามเฟสนะครับ แล้วก็ยึดด้วยโบ เอ็ม ยี่สิบ นะครับ ยาวสามร้อยห้าสิบมิลลิเมตรเท่ากันทั้งหมดนะครับ สำหรับยึดคอน สำหรับเหล็ก ประกับแบบเท้าแขวนนะครับ ก็ขนาด ห้าสิบคูณห้าสิบ นะครับ หนา หกมิลลิเมตรนะครับ ยาวเท่ากันทั้งหมดนะครับ ก็คือยาว หนึ่ง เมตร ทั้งเฟส A เฟส B แล้วก็เฟส C นะครับ สำหรับการยึด เท้าแขนกับเสานะครับ เฟส A ใช้ โบ เอ็ม สิบหก นะครับ ยาว สามร้อย นะครับ ส่วนเฟส B เฟส C ใช้ เอฟ สิบหก นะครับ ยาว สามร้อยห้าสิบ เท่ากันทั้งหมดนะครับ สำหรับโบที่ยึดระหว่างเหล็กรางน้ำกับเท้าแขวนนะครับ ใช้ขนาดเดียวกันทั้งหมดนะครับ ก็คือ เอ็ม สิบหก ยาว หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ ทั้งสามเฟสนะครับ จากนั้น ใช้สลักห่วงโอแวนขนาด เอ็ม สิบหก ยาว หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ยึดปลายคอนพร้อมกับแหวนสี่เหลี่ยม แบบรูขนาด สิบแปด มิลลิเมตร แล้วยึดต่อด้วย วาย เค วิด Type J หลังจากนั้นจะเป็นลูกถ้วย ห้าสิบสองขีดสาม ทั้งหมด เจ็ด ลูก ยึดต่อด้วยช็อตเก็ตเควิด แล้วนำเพจแยกสายมาเชื่อมต่อ ใช้ข้อต่อแบบเควิดไอ เชื่อมกับเพจแยกสายอีกครั้งหนึ่ง ชุดสุดท้ายก็จะเป็นชุดของ Freeform Armor Grip สำหรับสายอลูมิเนียม สายอลูมิเนียมเป็นสายอลูมิเนียมเปลือยขนาด สี่ร้อย ตารางมิล
ตีตีฟอร์มได้เดี๋ยวก็ไปสมัครกับพี่เบิร์ดแล้ว เอา จำลองว่าสายมันตึงไงมันตรงไง
อันนี้แข็งนะ ตียาก
มันจะเข้าช่องมันเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวสักวันขอให้งานมันว่างๆก่อน เดี๋ยวจะไปไปแอบสักคืนนึง มันมันมันง่ายกว่า
ได้อยู่จำลอง
ตรงกว่า รบกวน ครับผม ใช่ก็ต้องกลับมาอีก